เรื่องของเรียนคือเรื่องอันที่หนึ่งการมาเช้าให้ทันกิจกรรมอะค่ะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยเราจะ มีมาสายกันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ จะเป็นเพราะว่าฝนตกแล้วก็รถติดนะคะ ก็ขอให้ปรับเวลานะคะ เพราะว่าเราจะได้ ให้เด็กๆชินกับการที่จะปรับตัวให้เข้ากับการตื่นเช้าค่ะ แล้วก็กิจกรรมจะได้เริ่มตามเวลานะคะ สำหรับช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูบอกข่าวที่น่าสนใจก่อนนะคะ ก่อนจะปิดเทอมเนี้ยค่ะ เราจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถของเด็กด้านศิลปะนะคะ แล้วก็เด็กๆจะมีงานแสดงนิทรรศการ ซึ่งเมื่อก่อนเราจะเปิดให้คุณพ่อคุณแม่เข้าชมใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ เราก็ต้องทำในห้องเรียน แต่นี้ครูก็เลย คิดกันได้ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะให้ผลงานของเด็กๆนะคะ กับมี วิดีโอประกอบนะคะ ไปไว้ที่ตรง ตึกหอประชุมใหม่ด้านหน้าค่ะ แล้วเราจะแบ่ง section ให้มีเป็นแบบว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถดูผลงานของลูกได้ในตอนเย็นนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของเราในโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะสามารถแสดงตรงนั้นแล้วก็มีเพื่อนเดินวนดูกันนะคะ แล้วก็พอสองโมงครึ่งเราก็จะจัดให้คุณพ่อคุณแม่สามารถเข้าไปชมได้ โดยต้องมีการลงทะเบียนนะคะ คือ ครึ่งชั่วโมงต่อสักยี่สิบคนดีไหมคะ เดินดูผลงานลูกๆนะคะ แล้วก็ เปิดสักสามวัน อันนี้จะเป็นช่วงก่อนที่จะปิดเทอมช่วงสุดท้ายนะคะ แล้วก็ ของเทอมนี้ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะทำในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คอยดูผลงานเด็กๆนะคะ เราจะชื่นใจค่ะ ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยพี่ประถมก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจก่อนหน้านั้นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวจะให้รายงานกันเองค่ะ คราวนี้เรื่องที่ เรากำลัง จะต้องอะไรคะ สนใจกันก็คือเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆวันสำหรับลูกๆของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่วิตกกังวลว่าเพิ่งจะมาเข้าโรงเรียนนี้เราอยู่กันยังไงหนออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เนอร์เซอรี่แล้วก็อยู่หลายๆปีแล้วเราก็คงจะทราบนะคะว่าที่โรงเรียนของเราเนี่ย ก็มี concept ในการดูแลเด็กๆให้มีความสุขใช่ไหมคะ มีความสุขมีความแจ่มใสอยากมาโรงเรียน ถ้าพฤติกรรมของลูกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราก็จะสังเกต ถ้ามีอะไรที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจเราก็จะคุยกันนะคะ เราก็จะส่งโน้ตมาหาคุณครูหรือโทรมาที่ธุรการก็ได้ ว่ามีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวเรานัดนะคะ นัดคุยกัน ทำไมเราจะต้องคุยกัน ก็เพื่อปรับพฤติกรรมลูกให้แจ่มใสอยากมาโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำไมเราจะต้องนัด ก็เพราะว่าคุณครูต้องทำหน้าที่ทุกๆวันตามเวลาไม่สามารถที่จะคุยกับใคร เป็นรายบุคคลไม่รับโทรศัพท์ใครไม่มีไลน์ส่วนตัวนะคะเพราะนี้คุณครูใหญ่ขอเลยค่ะเพราะว่าถ้าทุกคนจะมีไลน์ส่วนตัวมันจะติ้งกันตลอดเวลาคุณครูจะไม่มีสายตาที่จะดูเด็กจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาส่วนตัวของเด็กๆก็คือการทำกิจกรรมอยู่ในห้องเรียนกับคุณครูไม่มี ไอ ที มารบกวนนะคะแล้วก็ที่โรงเรียนของเราเนี่ยอยู่กันด้วยความไว้วางใจนะคะคุณพ่อคุณแม่ดูโรงเรียนให้ดีซะก่อนแล้วคุยกันถึงคอนเซปต์ว่าเราใช้วิธีการในการดำเนินการเรียนการสอนยังไงคุณครูของเราเป็นยังไงมีทัศนคติอย่างไรเดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกคนทำเอ่ออะไรคะทักทายผู้ปกครองเป็นรายบุคคลนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้รู้จักว่าแต่ละคนเรียนจบอะไรมามีประสบการณ์อย่างไรสอนเด็กๆยังไงมีความสุขในการทำงานกับเด็กๆยังไงนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็จะได้เห็นว่าคุณครูของเราเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ เอ่อเราไม่มีนโยบายในการที่จะทำโทษเด็ก โดยเอ่อ โดยไม่แสดงว่าเราไม่รักอะค่ะคือเราต้องรักเด็กเสมอไม่ว่าเด็กจะทำถูกทำผิดอะไรความรักนั้นยังอยู่นะคะความเข้าใจก็ยังมีแต่ว่าการฝึกให้มีวินัยจำเป็นต้องทำค่ะแล้วเด็กจะต้องรู้ว่าเมื่อทำผิดเด็กก็ต้องเรียนรู้ว่าอันนั้นทำไม่ได้ นะคะเพราะว่าในสังคมเนี่ยค่ะถ้าเราตามใจกันตลอดเวลา ก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้อะค่ะถ้าเราไม่เคารพสิทธิของคนอื่นถ้าเราไม่รู้จักแบ่งปัน โลกก็จะไม่น่าอยู่แล้วก็ เด็กๆจะเป็นคนที่ดูแลโลกนี้ต่อไปดังนั้นสังคมของเราก็จะต้องมีเรื่องของระเบียบวินัยข้อตกลงและสิ่งที่ต้องทำตามข้อตกลงนะคะ อันนี้ก็ต้องขอคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันด้วยนะคะ สำหรับช่วงนี้ค่ะมีคนมาเยี่ยมโรงเรียนเยอะซึ่งโรงเรียนก็ต้องมีมาตรการในการที่จะต้องดูแลผู้ที่มาสนใจผู้ที่จะอยากมาเป็นสมาชิกใหม่นะคะเราไม่ได้เปิดต้อนรับทุกคนที่อยากจะอยู่กับเรานะคะเพราะเราไม่ได้มีที่มากพอแล้วคุณครูใหญ่เองไม่มีนโยบายที่จะขยายห้องไปเยอะแยะอะไรเพราะว่าการจะมีห้องเพิ่มเนี่ยค่ะจะต้องมีบุคลากรต้องมีอุปกรณ์แล้วก็ต้องกว่าจะได้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีจิตใจที่เหมาะจะเป็นครูโดยเฉพาะอนุบาลเนี่ยนะคะเราก็ต้องใช้เวลาคัดเลือกใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย เราก็จะเปิดเท่าที่ห้องที่เรามีนะคะสำหรับสมาชิกใหม่เราก็ต้องมีมาตรการตอนนี้มีคนเยี่ยมเยอะนะคะเราก็ต้องแบบ คุยกัน ดูเด็กเสร็จแล้วนะคะน่ารักไหม มีความพร้อมหรือเปล่านะคะเราก็จะมี เฉพาะเด็กที่สามารถเรียนรู้ได้ตามปกติแล้วไม่มีโปรแกรมพิเศษสำหรับที่เด็กที่ต้องการการสนใจเป็นพิเศษนะคะแล้วเราก็จะต้องมีข้อปฏิบัติข้อตกลงอะค่ะให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมเนี่ยรับทราบก่อนว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะและละเขาคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจต้องการจะให้ ลูกเป็นอย่างไร ก็เขียนมาให้เราดูก่อน แล้วเราก็ต้องคุยกันว่าเราทำได้และทำไม่ได้อย่างไร เพราะว่าถ้าไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเสียเวลานะคะ เพราะว่าเด็กๆก็ต้องมาปรับตัว แล้วก็มีปัญหาต้องย้ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าไม่ดีสำหรับเด็กอะนะคะ ก็ต้องดูให้ดีซะก่อน แล้วก็ตัดสินใจ เมื่อตัดสินใจมาแล้ว ก็ต้องไว้ใจกันนะคะ คุณครูบอกไปเลยค่ะว่าโรงเรียนเราเนี่ย มีกล้องวิดีโอเฉพาะเพื่อความปลอดภัยนะคะ ไม่ให้ใครเข้ามา เราไม่มีวิดีโอในห้องเรียนค่ะ เราไม่ต้องการเพิ่มความกดดันอะไรทั้งสิ้นให้กับคุณครูที่น่ารักของเรา คุณครูต้องมีทำทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วผลงานของคุณครูความสุขของคุณครูเนี่ยจะส่งผลไปที่ลูกๆของเราค่ะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีความสบายใจนะคะ ที่จะให้ลูกๆมาโรงเรียน โรงเรียนเราอ่อนโยนค่ะ รักเด็กนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานร่วมกันนะคะ คุณครูเองไม่อยากให้คุณครูของคุณครูเนี่ยมีความกังวลใจ มีความเครียดนะคะ ทุกคนทำงานหนักมากอยู่แล้ว ตั้งแต่เช้านะคะ มาถึงเรียน เจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง กลับเมื่อนักเรียนกลับนะคะ แล้วก็ยังต้องมีรถโรงเรียน มีอะไรหลายอย่าง ต้องดูเด็กไม่ให้อะไรฮะ ปลอดภัย มีอุบัติเหตุ ต้องเตรียมการสอนหนัก เรามีเทรนนิ่งกันด้วยนะคะ วันเสาร์เนี่ย คุณครูจะอัปเดตความรู้เพื่อจะให้คุณครูเนี่ยมีทักษะต่างๆอยู่เสมอ ดังนั้นน่ะคุณครูของโรงเรียนสาธิตปทุมทำงานหนักค่ะ ดังนั้นขออย่าได้เพิ่มความกดดันใดๆเลยนะคะ เราอยู่กันอย่างครอบครัวที่ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็มีความสุขด้วยกันนะคะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดกัน สื่อสารกันได้ค่ะ แล้วก็ส่งข่าวมาได้นะคะ ทางธุรการแล้วเดี๋ยวเราก็นัดคุยกันได้ ถ้าเผื่อจำเป็นแต่ขออย่าบ่อยนะคะ เพราะว่าอะไรที่เราสามารถสื่อสารกันทาง ไอ ที ได้ก็ประหยัดเวลาทั้งสองข้างค่ะ เราเอาเวลามาเพื่อคิดในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเด็ก และทำงานร่วมกันด้านนั้นดีกว่านะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีรับฟัง มีความคิดเห็นอะไรก็ส่งข้อความมาได้นะคะ ทางด้านธุรการทางไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วคุณครูใหญ่ก็จะพยายามดูว่าอันไหนที่เราช่วยกันแก้ไขให้ดีขึ้นได้ แล้วก็ข่าวดีค่ะ สนามต่างๆจะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆจะเริ่มได้ใช้กันบ้างแล้วค่ะ ก็สนามฟุตบอลเสร็จแล้วนะคะ เหลือสนามบาสเกตบอลอีกนิดนึง น็อกบอร์ด เราจะเริ่มได้ใช้งานค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะหัดขว้างปาลูกบอล แล้วก็ฝึกทักษะเพื่อนำไปสู่เรื่องของการเล่นเทนนิสนะคะ แล้วก็เทอมหน้าค่ะ เราก็จะได้ว่ายน้ำกันนะคะ ก็สวัสดีก่อนนะคะ มีอะไรแล้วก็คุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ